ก่อนที่เราจะติดตั้งโปรแกรม Time Deco นะครับ ก็ให้เรามาที่ Control Panel นะครับ แล้วก็เลือก Region นะครับ เข้าไปที่ Advanced Setting ที่สำคัญคือตรงนี้นะครับ Date นะครับ Calendar Type เนี่ยให้เป็นปีคริสตศักราช โอเคนะครับ นอกนั้นก็ให้เป็นไทยทั้งหมด โอเค นะครับ แล้วก็โปรแกรมตอนนี้โปรแกรมเราอยู่ในนี้นะครับ เราก็มาติดตั้งโปรแกรมก่อน ก็ไม่มีอะไรครับ next next ธรรมดาตามสเต็ป โอเค มันจะให้ restart เครื่องหนึ่งรอบนะครับ เราก็ทำการ restart ไป โอเคนะครับ เราก็จะเห็นโปรแกรม ZKTeco เข้ามาแล้วนะ เราก็เปิดโปรแกรมเข้ามา โอเค เราจะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม ZKTeco นะครับ เป็น Time Attendance อีกตัวหนึ่งนะครับ โดยการดึงข้อมูลจาก USB นะครับ ขั้นแรกเปิดโปรแกรม Time Deco นะครับ ตอนนี้เราเสียบ USB เข้าไปในเครื่องยังครับ
เสียบแล้วค่ะ
อ่า อันนี้คือเรามี USB ที่เสียบไว้ในเครื่องแล้วนะครับ เป็น USB ที่ดึงข้อมูลมาจากเครื่องสแกนลายนิ้วมือนะ ตอนนี้อยู่ที่ ไดรฟ์ G ถูกไหม
โอเค
นะครับ
ใช่
ไดรฟ์ G เป็น เอ็น ที เอฟ เอส นะ อันนี้ถ้าดึงถ้าดึงมาตัวนี้จะมีปัญหาในการดึงข้อมูล เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ว่าดึงได้ไหมนะครับ จะไม่พบ USB drive เห็นไหม
ค่ะ
step แรกของการดึงข้อมูลเนี่ย ตัว flash drive นะครับ ต้องถูก format ด้วยเป็น แฟลช สามสิบสอง นะครับ ทีนี้ อ้าว แล้วเราดึงข้อมูลมาแล้วทำไง อ่า ไหนลองถอดแล้วเสียบใหม่ดูครับ
ถอดถอดเสียบใหม่ได้ไหมคะพี่ดอน
ได้ครับ ลองดูครับ
โอเคนะ
USB อยู่ไดรฟ์ I เนาะ
ค่ะใช่
โอเค ซึ่งถ้าเกิดเราจะเช็คข้อมูลดูให้ชัวร์ก็คือว่าที่ไดรฟ์ I เนี่ยเราจะ format USB ของเราเป็น แฟลต สามสิบสอง ถูกไหมครับ
อ๋อค่ะใช่
นะอันนี้คือคอนเซปต์แรกนะครับ เราต้อง format เป็น แฟลต สามสิบสอง ก่อนก่อนที่จะดึงนะ แล้วเราก็ไปที่จัดการ ไปที่จัดการ USB disk นะครับ
ค่ะ
อ่าอย่างที่เคยคุยให้ฟังนะครับ ก็คือว่ามันจะมีเลือกรายการที่ต้องการทำอยู่สาม สาม สามหมวดนะครับ ก็จะมีรหัสพนักงาน ห้า หลัก เก้า หลัก แล้วก็เป็น Self Service Reader ถ้า Self Service Reader เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้กับเครื่องสแกนนิ้วที่เป็นพวก FaceTime คือเห็นหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว เก้า หลักก็จะเป็นพวกรุ่นรุ่นเก่าเลยกับรุ่นใหม่ๆ ไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ปกติส่วนใหญ่เราใช้ตอนนี้ก็เป็น ห้า หลักนะครับ แล้วเราก็เลือกนำเข้าข้อมูล ต้องการนำเข้าข้อมูลไหมตอบโอเคนะครับ อันนี้จะเป็นการนำเข้าข้อมูลจาก เป็นข้อมูลพนักงานก่อนนะครับ ข้อมูลพนักงานก็คือได้แก่รหัสรหัสพนักงานนะครับ
ค่ะ
รหัสพนักงานเสร็จปุ๊บเราก็มานำเข้าข้อมูลการบันทึกเวลาครับ นำเข้าข้อมูลการบันทึกเวลาปุ๊บนะครับ อ่า เรานำเข้าข้อมูลการบันทึกเวลาทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
โอเค เรียบร้อย เราก็ปิดออกไปนะครับ อ่า ถ้าเรามาดูที่พนักงาน เราก็จะมีรหัสพนักงานอยู่ สามสิบห้า คน อันนี้คือแฟลชไดรฟ์ตัวไหนเนี่ย
แฟลชไดรฟ์ ตัว ของฟาร์มของของฟาร์มไหนไม่รู้อะค่ะที่ที่เขียนชื่อไว้อะ
อ๋อ ที่มี สามสิบห้า คนนะ
ค่ะ
โอเค แล้วกรณีต่อมาถ้าเกิดว่าเรา เขาส่งไฟล์มาให้เราโดยที่ไม่ได้ดึงจาก USB นะครับ เราต้องการนำเข้า เราก็ใช้จัดการ USB เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเลือก ห้า หลักเหมือนเหมือนเดิมนะครับ แต่ในครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ นะครับในการนำเข้าข้อมูลบันทึกเวลา เข้าข้อมูลผู้ใช้เนี่ย เราจะนำเข้าข้อมูลจากคอมแทน ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทำการเซฟไว้ที่ไดรฟ์ F ถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เลือก time ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่ในเนี้ยใน time เนี่ยเราไม่ได้มีการดึงข้อมูลผู้ใช้เข้ามา
อ๋อ
คือใน ไดรฟ์ F เนี่ยเมื่อกี้เราดึงมาเฉพาะข้อมูลเวลา โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็นำเข้าข้อมูลจากในคอม
ค่ะใช่
ไดรฟ์ F แล้วก็ time นะครับ นำเข้าเข้ามาปุ๊บ <coughs> อ่า อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบห้า ข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ตอบโอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดเรากลับมาดูที่พนักงานนะครับ เมื่อกี้เรามีอยู่ สามสิบ กว่าคน ตอนนี้กลายเป็น หกสิบเก้า แล้วเห็นไหม
ค่ะ
นะครับ ก็คือพนักงานมันก็จะเพิ่มขึ้น
แยกส่งอะไรเข้ากลุ่ม
นะครับ
ส่งอะไรเข้ากลุ่มว่าดัง
แล้ว แต่เมื่อเราไปดูรายงานนะครับ เมื่อเราไปดูรายงาน เดือนหกปีสองพันสิบเจ็ดนี่แหละ คำนวณมาปุ๊บ เวลาตามกะไม่มีเลย ไม่มีข้อมูล
ค่ะ
ข้อมูลดิบ อ่าข้อมูลดิบมีแต่ตามกะไม่มีเห็นไหมครับ
ค่ะ
ถ้ามีข้อมูลดิบเนี่ยถือว่าเราสบายใจแล้วแสดงว่าข้อมูลที่นำเข้ามีแน่นอนแล้วโอเคไหม โอเคเนาะ ทีนี้อ่าเราจะทำให้ข้อมูลตามกะมันมาได้ยังไงล่ะเออ
ไปตั้งค่า
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยต้องดูนะครับว่าโปรแกรมที่เรานำไปใช้ต่อจากนี้ต้องการข้อมูลดิบหรือแค่ข้อมูล คือถ้าเกิดต้องการแค่ข้อมูลดิบเนี่ยเราไม่ต้องไปตั้งเวลาทำกะอย่างได้เลยนะ นึกออกไหมเพราะว่า
ถอนถอนได้
ถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างที่บอกนะครับถ้าอย่างที่แจ้งมาไว้เนี่ย ข้อมูลเนี่ย จะบอกว่าไงอะ ถ้าโปรแกรมที่เราใช้ต้องการแค่รหัสกับเวลา เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งกะด้วยซ้ำไป โอเคนะ
อืม ได้
อ่าเพราะฉะนั้นจะรู้ได้ยังไงล่ะเรารู้รู้ด้วยการไปดูครับไปดูข้อมูลอันนี้เป็นข้อมูลจากโปรแกรมระบบเห็นไหมมันมีแค่รหัสพนักงานกับวันที่เวลา
ค่ะ
วันที่แล้วก็เวลา โอเคเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราเช่นเดียวกันครับในในรายงานเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลดิบเนี่ยที่เรามีเนี่ย อันนี้ดึงจากวันที่หนึ่งเดือนหกนะ
ค่ะ
เนี่ยวันที่หนึ่งเดือนหกวันที่สองเดือนหกถึงหกเดือนหกนะครับ มันมีข้อมูลอยู่แล้ว
ค่ะ
มีเวลาเข้ามีเวลาออกอยู่แล้วในตัวจากรหัสเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
เรารู้อยู่ เราสามารถส่งออกได้เลยนะ <laughs> แต่ส่งออกเราต้องการอะไรบ้างครับเขาบอกว่าต้องการแค่รหัสกับเวลาถูกไหม
ใช่
อันอื่นเอาไหมไม่เอา
ไม่เอาแค่รหัสกับเวลา
ตกลง อ่าใส่บนเดสก์ท็อป
อ่ะ
test
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
save เป็น Excel อ๋ออันนี้แต่อันนี้เป็น Excel นะจริงๆเราจะดึงเป็น text เลยก็ได้นะ
ค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราทีละเรื่อง เอาใหม่เมื่อกี้เรา test เป็น Excel แล้วใช่ไหมเราส่งออกเอาใหม่เลยครับ เอาออกหมดเลย
อ่ะ
<coughs> ชื่อกับเวลาดึงเป็น text ใช่ไหม ลองดิมันยอมไหม เป็น text อ้าว
อ่ะ
test สี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดอ่ะหกหกหกอ่ะ save ติดเลยครับ ไม่ต้องอะไรเลยอันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ข้อมูลที่เราต้องการเอาเข้าถูกไหมครับ
ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นตัวอย่างอันใหม่
อืม
อ่าแต่ไม่มีรหัสพนักงาน
โอเค
ใช่ไหมแต่มีวันที่เวลา
อันนี้ที่เป็นเทคใช่ไหมคะ
อืม
อันนี้ที่แปลเป็นเทคใช่ไหมพี่ดอน
ใช่ใช่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแปลเป็นเทคนู้นอาจจะงงๆเดี๋ยวเราลองไปดู
อ๋อ
test หนึ่งสองสาม <coughs> ใน test หนึ่งสองสาม Excel ไม่มีเหมือนกัน ไม่ต้องตกใจเหตุผลก็คือว่าอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แต่เราเห็นอยู่ว่ามันมีรหัสพนักงานถูกไหม
ใช่
อ่าแต่แต่รหัสพนักงานที่มันมีเนี่ย มันอยู่ในรหัสหรือมันอยู่ในไหนเออ อันนั้นมันคือรหัสที่เครื่องกับชื่อพนักงานเห็นไหม
อ๋
<coughs> เข้าใจยัง คุณยังไม่ได้ป้อนรหัสพนักงานเข้าไป
ใช่ใช่
อ่าใช่เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น
ใช่
ถ้าเกิดคุณขี้เกียจป้อน แต่จริงๆคุณควรป้อนนะ คือพูดง่ายๆพนักงานทุกคนนะคุณต้องมาป้อนแล้วก็ใส่รหัสเข้ามา แล้วตอนดึงเนี่ยมันจะมีมา
ค่ะ
เข้าใจป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เลยเนาะ ยกตัวอย่างไหม เรายกตัวอย่างดูทุกคนไหม
อ่าโอเค
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวในนี้ดู ดู ดูในไฟล์ text ก่อน ดูใน Excel ดีกว่า จะได้หาง่าย อ๋อ ไม่มีสิ เพราะเราไม่มีพนักงานเลย เอาใหม่ เรามาดูไฟล์
เอา
ไฟล์ ไฟล์ อ่า พนักงานก็ได้ เรามาดูพนักงานนะครับ พนักงานคนที่หนึ่งเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้ เรา เราก็ตั้งรหัสพนักงานเลย
ค่ะ
พนักงานก็คือนายหนึ่ง อ่า คือที่จะตั้งรหัสพนักงานเป็นอย่างอื่นเนี่ย เพราะว่ากลัวมันจะไปสับสนไง
อ๋อ
มิมิเตอร์หนึ่ง
เอาเอายกตัวอย่างของไอเกดได้ไหมอ่ะพี่ดอน
มิเตอร์หนึ่งสองสามสี่ห้า เอางี้ เอางี้ เอางี้แล้วกัน เอางี้ก่อนนะครับ คือ คือถ้าเกิดว่าเป็นมิเตอร์อย่างเงี้ย คุณจะเข้าใจได้ ว่ามันไม่ใช่ของจริง
ค่ะ
เพราะรหัสพนักงานเป็นตัวเลขหมดถูกไหม
ค่ะใช่
โอเคนะนำบันทึกข้อมูลเยส <coughs> เราไปดูรายงานใหม่ อ้าว แล้วพอดีหนึ่งมันไม่ได้สแกนนิ้วอ่ะ รู้สึกว่าหนึ่งจะเป็นพวกพี่มั้ง <laughs> เอาห้าแล้วกันนะ ห้ามีสแกนนะ
อ่าโอเค
โอเคนะ โอเค โอเค เอาใหม่ พนักงานนะครับ สรุปว่าหนึ่งลบออกก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ห้านะ ห้ารหัสพนักงานเป็น มิสเตอร์เทส มิสเตอร์ไม่ได้ เดี๋ยวเผื่อเป็นผู้หญิงเดี๋ยวงงอีก อ่ะ มั่วๆไป โอเคนะ
ค่ะ
ให้ให้เรารู้ว่ามันมีนะ
ค่ะ
อ่ะ นี่ใส่ละ ปิดปุ๊บ มันจะถาม อ่ะ ลองไปดูใหม่ที่พนักงานห้าห้ามีแล้วนะ โอเคนะ Export ข้อมูลดิบนะ เราดูข้อมูลดิบ นี่เห็นไหม พอเราส่งออกข้อมูล เอาแค่อะไร
รหัส เวลา
<coughs> รหัสกับเวลา ตกลง
โอเค
test ไม่ test ก็ได้ finish ก็ได้ <laughs> finish หนึ่งสองสาม เอาเป็นเทคเลย ดีไหม ปึ๊บ
โอเคค่ะ
ปึ๊บ ดูซิได้ไหม เร็วกว่าด้วย เห็นไหมรหัสพนักงาน
อ๋อ
เวลา จบไหม
โอเคโอเค
โอเคเนาะ
อันนี้ง่ายกว่าอยู่
ง่ายกว่าอีก ง่ายกว่าหลาย step เลยอะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องลองไปนำเข้าดู
ใช่
ทีนี้จะไปคือคืออย่างนี้นะต้องต้องคุยกันก่อน โปรแกรมที่เราทำกันมาทั้งหมดเนี่ย เอ่อต้องลองใช้งานจริงทำข้อมูลจริงแล้วถึงนำเข้าเพราะว่าพี่ไม่อยากให้เอาขยะนำเข้าทีนี้พอตอนนำเข้าถ้าติดปัญหาอะไรก็ต้องมาคุยกันตอนนั้นนึกออกไหม
ค่ะค่ะได้
เข้าใจนะแต่โปรแกรมเนี่ย
ค่ะ
โดยโดย Time Attendance เนี่ยมันต้องนำเข้าได้อยู่แล้วเพราะว่า
ใช่
เราก็เคยทำอยู่ถูกไหม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เอ่อตอนนี้พี่ยังไม่แนะนำให้นำเข้าจนกว่าจะมีรหัสพนักงาน ที่สมบูรณ์ โอเคเนาะแต่ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งถ้าต้องการด่วนๆนะตอนนี้
ค่ะ
<coughs> เราบอกว่า เราใส่ชื่อพนักงานไว้ที่ ดูใหม่นะดูใหม่นะ อ่ะโปรแกรมเราเปิดอยู่แล้วเนี่ย เมื่อกี้แทนที่เราจะนำออกใช่ไหมครับพอคำนวณใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ข้อมูลดิบตรงเนี้ยรหัสที่เครื่องเนี่ยกับชื่อเนี่ยมันตรงกันไหม ตรงกันเพราะว่าเราไปตั้งรหัส
ตรงกัน
เราเข้าใจว่ารหัสที่เครื่องเนี่ยคือ
ใช่
คือรหัสพนักงานซึ่งจริงๆไม่ใช่ถูกไหม
อืมใช่ค่ะ
อ่า <coughs> แต่แต่ควรจะควรจะตั้งนะควรจะตั้งให้เป็นรหัสพนักงานเพราะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แค่เครื่องเดียว
ค่ะ
ถ้าเกิดเราปล่อยให้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเราไปใช้สิบเครื่องมันก็คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมดเลยทั้งสิบเครื่อง
แล้วการตั้งเครื่องมันต้องไปตั้งอยู่ไหนอะพี่ดอน
ก็ตั้งเหมือนตอนสแกนนิ้วไงตอนสแกนนิ้วมันจะให้ใส่รหัสไง
อ๋อ
อ่านั่นค่ะนั่นแหละคือรหัสที่เครื่อง
โอเค
ซึ่งรหัสที่เครื่องพี่ก็บอกแล้วบอกว่ารหัสที่เครื่องเนี่ยควรเอาเป็นรหัสพนักงานไปเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีแค่เครื่องเดียวถ้าเรามีเครื่องเดียวอ่ะยังไงก็ได้นะไม่ซีเรียส
อ๋อ โอเคค่ะ ค่ะค่ะ
แต่พอมีหลายเครื่องแล้วดึงข้อมูลเข้ามารวมกันเนี่ยข้อมูลจะมั่ว
อืม
โอเคนะทีนี้อ่ะทางลัดสมมุติว่าตอนนี้เรามีอันนี้อยู่เราต้องการด่วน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 ๆเลยนะเขาต้องการด่วนๆจะดูเมื่อกี้เห็นบอกว่าต้องการเขาต้องการจะดูใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เราส่งออกเลยแทนที่เราจะเอารหัสพนักงานใช่ไหมนี่ไงเราชื่อแทน
ค่ะ
อ่าถูกไหม อ่า test name อ่าเขียนอย่างนี้เลย
โอเค อ่ะมา
เอาชื่อแทนเพราะว่าอะไรเพราะว่าชื่อมันคือรหัสพนักงานไง
อืม
ใช่ไหมอ่ะเรามาเปิดปุ๊บเราก็บอก test name ได้แล้วครับพี่ อ่ะรหัสพนักงานสองพันหนึ่งถูกไหม แล้วอ๋อเขาอยากได้รหัสพนักงานใช่ไหมเราก็แก้ดิอะไรนะ
ค่ะ
รหัส อะไรนะรหัสใช่ไหม อ่ะ
รหัส
อ่ะพิมพ์เลยพิมพ์เลย อ๋อเปลี่ยนภาษาต้องใช้อ่าอ่า อ่าเนี่ยเหมือนกันยัง ดูดูไฟล์นี้ รหัสพนักงานอ่าวันที่อ่ะ โอเคยัง
โอเค
นี่ <laughs> นี่ไงต้องการด่วนใช่ไหมนี่ไงพี่เอาไปเลย โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
แต่อย่างที่บอกนะถ้านำเข้าเจอปัญหาอะไรก็ต้องมาแก้กันอีก step หนึ่งเหมือนกับตอนนี้ทำไมพี่ตั้งติดตั้งเครื่องสแกนนิ้วแล้วทำไมพี่ไม่ทดสอบดึงข้อมูลเพราะยังไม่มีข้อมูลอะไรให้ดึงนึกออกไหม
อ๋อโอเค
จนจนคุณมีดึงแล้วมันติดปัญหาพี่ก็ต้องมาแก้ปัญหาให้อะไรเงี้ยแต่พี่รู้ว่ามันทำได้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แจ้งบอกคุณบัณฑิตไปเลยนะส่งไปให้เขาดูหน่อย
โอเค
โอเคนะถ้างั้นพี่จบตรงนี้นะครับอันนี้พี่อนุญาตอัดคลิปอัดคลิปอัดคลิปวิดีโอไว้ชั่วคราวนะ
ค่ะ ค่ะ
เผื่อจะใช้ให้ เอช อาร์ เราดูแหละโอเคนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
แต่ไปดูรายงานเนี่ยมันจะไม่ขึ้น
อืม
อ่าลองดูนะขึ้นไหมเดี๋ยวลองดูก่อน เวลาตามกะไม่ขึ้นเห็นไหมครับ เวลาตามกะไม่ขึ้นเพราะอะไร
ยังไม่ได้กำหนดใช่ไหมคะ
ยุ้ย ถูกต้องนะครับเรายังไม่ได้กำหนดกะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย concept ของการกำหนดกะนะครับก็ไม่ยาก เราก็ไปที่ สร้างตารางเวลาของกะนะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเป็น auto ให้นะครับ นี่เห็นไหมตัวช่วยตัวช่วยก็คือเป็น wizard ให้นะครับ ปกติเข้าออกเวลาสองช่วงเวลาไหมครับเริ่มงานกับเลิกงานไหมอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะ
แค่นี้เนาะ
อันนี้มันต้องเป็นมันต้องเป็นสองโมงสองโมงตรง
เอาเลยเขียนเลยพิมพ์เลย
อ๋อ
ตัวช่วยในการสร้างกะการทำงานนะครับก็คือเวลาเข้างานของเรากับเวลาเลิกงานนะครับโอเคต่อไปครับ ต่อไปปุ๊บเวลาเข้าออกอันนี้นะอันนี้อันนี้ต้องต้องระวังให้ดีนะครับก็คือว่าเราเริ่มเข้างานได้ตั้งแต่กี่โมงอ่าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจถ้าเกิดบางคนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยบางทีอ่านแล้วงง เพราะนั้นเราเริ่มเข้างานได้หกโมงเนี่ยแสดงว่าถ้าเกิดเข้ามาสแกนก่อนหกโมงเนี่ยมันจะเป็นเวลาเข้างานไหมครับ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มัน มันอาจจะมันอาจจะไม่มันอาจจะสแกนแล้วอาจจะไม่ขึ้นเวลาว่ามันเป็นเวลาเริ่มงานทำงานแต่มันสแกนเข้าแหละข้อมูลเข้านะครับเพราะนั้นเนี่ยการเริ่มสแกนได้เนี่ยเราก็อาจจะตั้งไว้เผื่อไว้หน่อยก็คือหกโมง
ค่ะ ค่ะ
ก็หกโมงก็กำลังดีนะหกโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็ถือว่าเป็นเวลาเข้างานต่อมาเวลาออกนะครับเวลาออกเนี่ยก็คือตั้งแต่เวลาที่เขาสามารถออกได้อย่างเช่นบางคนลางานครึ่งวันหรือว่า
ค่ะ
ลากลับบ้านตั้งแต่ช่วงบ่ายสองอะไรเงี้ยนะครับลากลับบ้านก่อนก็คือสามารถทำเป็นเวลาออกได้ก็บ่ายสองถึงห้าโมงเช้าเออถึงห้าทุ่มนะครับ แต่เราจะไม่ตั้งข้ามวันนะเราจะไม่ตั้งถึงตีหนึ่งตีสองนี้ไม่เอานะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ระบบโอเค next ไปครับ ถัดมาก็จะบอกว่า คุณมาสายได้กี่นาที อ่าบางที่ก็ศูนย์เลย คือคือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปใช้โปรแกรมสำเร็จรูปอื่นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้โปรแกรม Time Attendance ในการคำนวณต่างๆเนี่ยอันนี้เราควรตั้งให้ตรงความเป็นจริง อ่ามาสายได้กี่นาทีเราก็ลงไปครับ ถ้าถ้าตอนนี้เราไม่ซีเรียสก็ห้านาทีไปตาม step ก็ได้ครับ
ค่ะ
โอเค next ไปครับ อ่า เขาก็จะถามว่างั้นคุณจะ เนี่ยโปรแกรมจะสร้างตารางเวลาชื่อ daytime ให้นะ แล้วก็สร้างกะการทำงานชื่อ normal ให้นะ ก็คือ จะสร้างเวลาการทำงานกับกะการทำงานตรงนี้ให้แล้วนะครับ โอเคครับ ตอบ finish อันนี้เราก็ทำต่อว่าเรากำหนดแผนงานเนี่ย โดยสร้างผู้ใช้เป็นรายบุคคลไหม หรือกำหนดแผนการให้กับทุกๆหน่วยงานในบริษัทเลย อ่าอันนี้แล้วแต่เราเลือก ตอนนี้เรายังไม่มีหน่วยงานเลยถูกไหมครับ
ค่ะใช่
อ่า ถ้างั้นเราก็เอาเอาแบบแบบเบื้องต้นก่อนก็ได้ครับ แบบ basic ไปก่อน ตอบ finish ไปครับ โอเค ตอนนี้เรามีตารางเวลาแล้ว ก็คือ daytime เนาะ แต่พอเสร็จแล้วปุ๊บเราต้องมาตั้งอะไรต่อครับ ก็คือตั้งกะการทำงาน ถูกไหม
อืม
เราทำงานกี่วันครับ
ใช่ค่ะ ทำงานแต่น้ำมันมันจะเป็นของฟาร์มเหรอก็เป็นปกติอะพี่ดอนก็จันทร์จันทร์ถึงเสาร์แล้วกันค่ะ
โอเค
กันใช่
ถ้าจันทร์ถึงเสาร์เนี่ยเรากดตรงเพิ่มเวลานะครับ
ค่ะ
กดเพิ่มเวลาเข้ามานะครับ เราก็เลือกว่าเพิ่มเวลาแบบ daytime นี่แหละ เราจันทร์ถึงเสาร์เลย อาทิตย์ไม่เอา
โอเคค่ะ
โอเคไหมตอบตกลงปึ้ง
โอเค
อ่า ตอบโอเคเข้าไป เรียบร้อยเนาะ
ค่ะ
ทำงานเป็นกะเสร็จปุ๊บ จบยัง
ยัง
ยัง เพราะว่าเรายังไม่กำหนด
อ่า
ว่ากะเนี้ยใครทำบ้างถูกไหมครับ
ใช่
อ่า แล้วก็มากำหนดเวลาของพนักงานครับ ตอนนี้พนักงานเรามีอยู่แค่ อ่าสิบหกคน โอเคเนาะ
ค่ะ
สิบหกคนเราต้องการกำหนดให้หมดทั้งหมดเลยสิบหกคนถูกไหมครับ
ใช่
เราก็เลือกทั้งหมดก่อนโดยการกดตรงนี้ติ๊กถูกปึ๊บเลือกทั้งหมดเลย โอเคเนาะ
ค่ะ
หลังจากเราเลือกพนักงานทั้งหมดแล้ว เราก็มา
ค่ะ
กำหนดกะพนักงานนะครับ
ค่ะ
ก็คือทุกคนเนี่ยต้องลงเวลาเข้าแล้วก็ต้องลงเวลาออกโอเคนะครับ
โอเค
อ่า ทีนี้ตอนนี้เนี่ยของเดิมเนี่ยมันเป็นปี สองพัน ถึง สองพันเก้าสิบเก้า
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ถืออยู่ในกะ normal ก็จริงๆก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องการเพิ่มเป็นปีต่อปีนะครับ เราก็กดเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เราเราก็เลือกกะ normal ของเราที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยกำหนดช่วงเวลานะหกสิบถึงหกสิบ
ค่ะ อ๋อ
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็ตอบตกลงนะครับ มันก็จะมีช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งขึ้นมา เห็นไหม
ค่ะ
อ่า แต่ถามว่าโปรแกรมรุ่นใหม่เนี่ย เดี๋ยวนี้มันตั้งแต่ สองพัน ถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันก็ครอบคลุมแล้วนะ
ค่ะ
อ่า มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แทบยังไม่ต้องกำหนดอะไรเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ตกลงนะครับ <coughs> โอเค ตอนนี้เรามีกะแล้วเนาะ
ค่ะ
เราดึงเวลาแล้วด้วย อ่า ปิดไปครับ